หอยให้เธอละน้อย มันญาติกันฮะ ปลาลายเลยพี่น้องเอ้ยลายไปตรงนึง หืม
สีขาวบ้าง มันดับเบิลเลยเป็น
ผูปลาขาวก็มีพี่น้องเอ้ย
ดับเบิลแบบพุ่งเลย ขาวอ่ะ บวกง่าย
โอ้รถซิ่ง ปลาน้องหนึ่ง เดี๋ยวน้องหนึ่ง ยันหันหน้ามาดู รถซิ่งรถแต่งงานมาเลยพี่น้อง
อะไรพี่น้องก็แล้วสุด จ้ะ น้องหนึ่งอยู่ประเทศอยู่ที่ค่ะ
ได้ยินอยู่ปะ
อยู่ที่ท่าน้ำประเทศจ้า
หืม
ฮะ
ไปใช้ไหมนี่ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ทางในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อๆกับบ่เป้เชโนและน้องหนึ่ง channel คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ระวังซน เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเนาะก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระ มาเล่าสู่พี่สู่น้องสู่ป้าสู่ลุงฟังคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้มาเล่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น้องหนึ่งสิไปไสน้องหนึ่ง
ไปเช็คกับผู้เพราะว่าหนึ่งหนึ่งบ่เคยไป
ไปเด้อพี่
พ่อแม่พี่น้องถามบอกเป้เลยนะจ้าเพราะว่าหนึ่งหนึ่งบ่เคยไป
วันนี้เฮาสิพาน้องหนึ่งไปเที่ยววัดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอติดตามชมนำกันเลยเนาะพี่น้องว่าจะเป็นจังใดครับมื้อนี้สิ ถือโอกาส ได้พาน้องหนึ่งไปเที่ยววัดพี่น้องเอ้ย ไป พี่ ไปทางพี่ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังรอท่าเรือพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นบรรยากาศท่าเรือพี่น้อง ระวังตกเด้อหะเด้อ
ตุกจบเข่งเฮง
เมื่อกี้นี้ยังบ่ได้ยินค่ะกราบทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องใหม่ไว้
ทักทายสบายดีของพี่น้องปองไปเบอร์สุขุสุขคน ด้วยในประเทศ ต่างประเทศเนาะวันนี้น้องหนึ่งที่ทานเรือนะจ๊ะ ว่าเอาบ่ค่อยเก่งเท่าใดเด้อจ้ะเพราะว่า ค่ะกับบ่เปหลาย
นี่ก็ดูในบรรยากาศกำลังรอท่าเรือพี่น้องเอ้ย อยู่ท่าเรือโอ้ นี่ภาพสีมัวๆนะพี่น้องเอ้ย โอ้ เรือกำลังมาพี่น้อง
กำลังมา
โอ้เรือมาแล้ว
เรือมาแล้วได้แล้วเรือมาแล้วไปกันเลย
ยังเรือยังบ่มาฮอด
กลับมาที่เดิม
เรือมาแล้วพี่น้องไอ้โห ไป ไปขึ้นเรือเลยเรือมาแล้วผม
เห็นกาบกระโปง ทุกคนเห็น
ไปโอ้
กาบกระโปง
นั่ง ตอนนี้ก็ ขึ้นเรือไปที่เรียบร้อยพี่น้องไอ้ คนเต็มเรือเลยพี่น้องไอ้ โอ้แดดน้องหนึ่ง
แดดใช้ได้เลยจ้า
บรรยากาศรอบๆเรือ ว้าตอนพี่น้องไอ้ น้องหนึ่งมานั่งข้างนี้ด้วยมันแดดไหม นั่งข้างนี้ ไปใช้มั้ยเนี่ย
ไป วัดอะไรนะ
วัดสะพานสูง
วัดสะพานสูงจ้า
อ๋อคนหลายเลยพี่น้องเอ้ย ข้ามฝั่งแล้ว เรื่องอะไร เดี๋ยวให้รถให้เรือมันจอดก่อน เมื่อนี้วันหยุดพี่น้องเอ้ยคนไปเที่ยวอะไรเลยพี่น้อง ไป เดินข้ามเลย โอ้คนไปหลายเลยพี่น้อง คนข้ามฟากหลายเลยน้องหนึ่ง เซลฟี่เซลฟี่
แดด
แดด แดดบ่ ทั้งแดดทั้งร้อนพี่น้องไอ้มือนี้ นี่ก็ข้ามฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
พักก้าวไกล
ฮะ
พักก้าวไกล พรรคก้าวไกล ทีมสีส้ม
อันนี้จ่ายค่าเรือกัน <laughs> ขอบคุณครับสิ
หลังจากที่จ่ายค่าเรือบ่าวเป้น้องหนึ่งก็ได้ขึ้นรถมอไซค์ไป เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งถนนหนทางเพิ่นก็ ภาพมันอยากสิสั่นๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวเป้นั่งมอไซค์ไปเนาะเพิ่นก็ขับรถค่อนข้างไวเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวเป้ก็ถ่ายคลิปแบบว่าจับสั้นๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะก็มีทั้งลมทั้งแดดพี่น้องเอ้ยลมก็แรงพี่น้องเอ้ย ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆบ่าวเป้ก็ต้องขออนุญาตตัดเสียงออกเนาะก็เอาเสียงเว้าลงไปใส่เนาะ เบิ่งถนนหนทางสะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ยโอ้ว้าโต ไปมาก็สะดวกสบายเนาะตอนนี้ก็ ลัด เข้าทางวัดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ก็เบิ่งป้ายเพิ่นใหญ่พอเจ้อเนาะใหญ่คักอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ถนนหนทางพู้น เพิ่นก็ขับรถค่อนข้างไวพี่น้องเอ้ยบ่าวเป้ก็จับกล้องสิสั่นๆแหน่พี่น้องเอ้ยพู้น เบิ่งสวนดอกไม้เพิ่นประดับประดาถนนหนทางเพิ่นป๊าพี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้างสวยงามเนาะเห็นแล้วก็ สวยงามพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้กับน้องหนึ่งก็เว้ากันไปนำทางแหละพี่น้องเอ้ยก็ เว้าถึงความสะอาดสะอ้างเพิ่นก็คักอีหลีเนาะหนทางถนนเพิ่นก็ถนนหนทางเพิ่นเว้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยก็เว้าผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็จอดให้รถเพิ่นผ่านไปก่อนเนาะตอนนี้ก็อยู่วงเวียนทางเข้าวัดพี่น้องเอ้ยจุดหมายปลายทางเฮามื้อนี้ไป ทำบุญหรือว่าไปให้อาหารปลาพี่น้องเอ้ยกับน้องหนึ่ง นี่เบิ่งป๊าดโตพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ แบบว่าถนนหนทางเพิ่นงามหลายเนาะพี่น้องเนาะไปมาก็สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้น้องหนึ่งก็นั่งมอไซค์พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยไปติดตามรับชมกันเลยเนาะใกล้จะฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยเลยน้องหนึ่ง เพิ่งผมยุ่งมา นั่งรถมอไซค์มาพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมจะโยก มื้อนี้คนมาหลายเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆในวัดพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ คนมาเที่ยววัดวานี่ก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นวัด วัดหยังก็หนึ่ง
วัดสะพานสูง
มาว่าใกล้ๆดู วัดหยังก็
วัดสะพานสูงจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เคยมาดุอยู่ แต่บ่จื้อเนาะ
อันนั้น
<laughs> โอ้
โรงเรียนนำ
นี่ก็จะเป็นรอบๆบริเวณวัดพี่น้องว้าโต
ฝั่งนี้ก็โรงเรียน
อะหยัง
ฝั่งนี้ก็โรงเรียนฝั่งนี้ก็โรงเรียน
บริเวณวัดพี่น้อง ไปน้องหนึ่ง มื้อนี้เฮาสิพาน้องหนึ่งไปให้อาหารปลาพี่น้องเอ้ย พี่ พี่ ไปพี่ ไปพี่ มื้อนี้ก็คนมาหลายบ่น้องหนึ่ง พร้อมยง <laughs> ไปหาอาหารปลาอยู่ไสน้องหนึ่ง สิฟรี สิฟรีไป ป้า คนมาหลายเลยพี่น้อง หึ โตหยัง ไป ย่างต่อ โอ้ รถซิ่ง ป้า น้องหนึ่ง เดี๋ยว น้องหนึ่ง ยังหันหน้ามาดู รถซิ่ง รถแต่งงามมาเลยพี่น้อง โอ้ ไป รถเพิ่นถอยมา งามมาเลยพี่น้อง งามบ่น้องหนึ่ง ไป ไปให้อาหารปลา จุดหมายของเฮาก็คือมื้อนี้สิมาให้อาหารปลาพี่น้องเอ้ย สิ่งที่เฮาอยากมาเนาะ บริเวณรอบๆ วัดพี่น้อง
ตอนนี้น้องหนึ่งสาวลูกครึ่งไทยลาวก็ซื้ออาหารปลามาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ได้สองกระปุกเนาะ กระปุกละ 20 บาทพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ตั้งใจมาให้อาหารปลาพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้ก็ต้องขออนุญาตตัดเสียง เอาเสียงเว้าลงไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ในวัดเพิ่นมีงาน เพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะ มันค่อนข้างจะเสียงดังพี่น้องเอ้ย ก็บ่าวเป้ก็ต้องขออนุญาตตัดเสียงออกเนาะ ก็มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะ ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาหลายเลยพี่น้องเอ้ย ในบริเวณวัดที่บ่าวเป้พามาให้อาหารปลาเนาะ ก็รู้สึกว่ามันหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ปลา โห ปลาโต ปลาเผือก ปลามีหลายสีพี่น้องเอ้ย ปลาเขาเอิ้นว่าปลาหยังเนาะ บ่าวเป้ก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาหลายเลยพี่น้องเอ้ย ผม ปลาเบิ่ง โอ้ ปลาเผือกก็มีพี่น้องเอ้ย น้องหนึ่งก็เป็นคนให้อาหารปลาเนาะ บ่าวเป้ก็เป็นคนถ่ายให้พี่ให้น้อง ให้ป้าให้ลุงเบิ่งเนาะว่าปลามันหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย บริเวณรอบๆวัดก็บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฮือนซานเพิ่นก็งามเนาะพี่น้องเนาะ คนมาให้อาหารปลามื้อนี้ก็หลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะ ก็ค่อนข้างจะมาหลายเนาะ คนมาให้อาหารปลา ปลาน้ำกระเด็นพี่น้องเอ้ย น้ำกระเด็นใส่น้องหนึ่ง <laughs> ถืกหน้าน้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย กับจนเปียกเนาะ ปลา เพราะว่าปลามันโตใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่าวเป้ก็จนเปียกคือกัน ผู้เห็นบ่พี่น้อง ปลาขาวหรือว่าปลาเผือกพี่น้องเอ้ย ปลาสีเผือก บ่าวเป้ก็หาก็เคยเห็นครั้งแรกคือกันพี่น้องเอ้ย ผู้ปลาเผือก บอกได้คำเดียวว่าปลาหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าตกลงไปก็บ่คิดสภาพแล้วเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย จักสิถึงพื้นหรือว่า <laughs> ย้านอยู่แต่ในหลังปลาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปลามันหลายแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องหนึ่งก็ให้อาหารอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ได้อาหารมาสองกระปุกเนาะมื้อนี้ โอ้ เบิ่งปลาพี่น้อง ปลาโต ปลาหลายแฮงพี่น้อง น้องหนึ่งได้แต่ ว้า ปลาใหญ่ ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย อยากให้ได้เห็นเนาะว่าปลามันหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย ผู้ หลายแฮงเนาะ บอกได้คำเดียวว่าหลายแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ละเทื่อที่บ่าวเป้ไปก็บ่เคยเห็นหลายปานนี้เนาะ ตอนนี้มันหลายแฮงเลยพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าปลาหลายแฮงพี่น้องเอ้ย เบิดไปแล้วกระปุกหนึ่งเนาะ ทั้งหมดที่เฮาให้ปลามื้อนี้ก็ได้สี่กระปุกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนที่ให้ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิดเนาะ ก็ได้แต่ถ่ายเป็นเก็บภาพบรรยากาศแบบเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ต่อน้องพี่น้องเอ้ย บอกเบิ่งบรรยากาศรอบๆพี่น้อง ป๊าดโธ่ ผู้ บรรยากาศรอบๆวัดก็งามหลายพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเป้ก็ต้องขอกราบลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้และน้องหนึ่งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ก็มีทั้งเรื่องที่มีสาระและบ่มีสาระเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ กราบทักทายสบายดีเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง ให้ภาพมันบรรยายหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย